สวัสดีครับ ผมจักรครับสถาปนิกจาก Landy Home วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำแบบบ้าน New Design แบบบ้านใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบบ้านนี้ชื่อ Barcelona นะครับ character ของบ้านคือตามชื่อเมืองเลย Barcelona เป็นเมืองใหญ่ของแคว้นคาตาลัน เป็นคน modern นะครับแล้วก็ชอบความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นดีไซน์ของบ้านจะเป็นแนว contrast นะครับมีการใช้สีขาว สีดำสีเทาตัดกัน มีเส้นสายที่ชัดเจน แสดงความเป็น modern ของตัวบ้านนะครับเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยคือ หกร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็สามารถวางลงบนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสามสิบแปด วานะครับจุดเด่นคือความเป็นเรียบง่าย แต่ว่ามีความแฝงความเป็น modern แล้วก็คลาสสิกไว้ในตัวเองนะแล้วก็มีทางเข้าที่เป็น grand entry ทำให้เกิดความโอ่โถง แล้วก็สบายใจสบายตาในการนะครับถูกฮวงจุ้ยด้วยเพราะว่าทางเข้าที่ใหญ่ทำทำให้บ้านมันดูใหญ่ขึ้น แล้วก็สบายใจในการใช้ รู้สึกว่ามีการต้อนรับขับสู้นะครับถ้าทุกท่านสนใจสามารถเชิญไปดูโมเดลได้ที่ Landy Home ทุกสาขา หรือว่าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ landyhome dot co dot th วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณครับ